มาดูอีกหนึ่งภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นในสังคมของเรากันบ้างนะครับคุณผู้ชมทางตำรวจไซเบอร์ก็ได้มีการจับกุมมิจฉาชีพซึ่งส่งสลิปโอนเงินปลอมนะครับไปสั่งซื้อมะม่วงผ่านทางเพจกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงที่อำเภอบางคล้าก่อนที่จะมีการขอยกเลิกให้ผู้ขายเนี่ยโอนเงินกลับคืนมาครับ กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์นะครับแถลงเตือนภัยกรณีคดีคนร้ายส่งสลิปโอนเงินปลอมไปสั่งซื้อมะม่วงผ่านทางกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงอำเภอบางคล้าครับ โดยทางกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1ร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองปัตตานีจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับก็คือนายดุริยะซึ่งจับกุมได้ที่จังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับแล้วก็ส่งต่อให้พนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1ดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งปลอมเอกสารสิทธิใช้หรืออ้างเอกสารปลอมและฉ้อโกงนี่ก็เป็นข้อหานั่นเองครับ
ทีนี้พฤติการค่ะคุณผู้ชมคือว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาใช้บัญชี Facebook ทักมาขอซื้อมะม่วง ผ่านแฟนเพจ Facebook เนี่ยนะคะ คือพอทักมาเสร็จแล้วก็มีการโอนเงินส่งสลิปโอนเงินปลอม ผ่านบัญชีธกส.ของลูกสาวผู้เสียหายนี่แหละ หลังจากนั้นก็แจ้งขอยกเลิกออเดอร์ทั้งหมด พร้อมกับขอคืนเงินคืนนะคะ คือขอเงินคืนด้วย แล้วก็ผู้เสียหายก็หลงเชื่อทำการโอนเงินคืนไปให้ด้วย ต่อมาผู้เสียหายรู้สึกแปลกใจ
ครับ
เอ๊ะ กับการยกเลิกออเดอร์ดังกล่าวเนี่ยทำไมถึงยกเลิกออเดอร์ จึงให้แอดมินเข้าไปเช็ค
อืม
QR code ในสลิปโอนเงิน พบว่ามีการโอนเงินเข้าเพียงแค่ 0.01 บาทเท่านั้น จึงได้ไปแจ้งความผ่านระบบแจ้งความออนไลน์ของ
อืม
www.thaipoliceonline.com ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยนะคะ แล้วก็เดินทางไปให้ปากคำต่อ สุดท้ายก็เลยมารู้ตัวว่าโดนหลอกค่ะ
ครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
ผู้เสียหายซึ่งเกิดขึ้นที่บางค้านะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ทำเกษตรนะครับเป็นกลุ่มเกษตรกรทำมะม่วงที่บางค้า ก็ผู้ต้องหาก็มาหลอกกลุ่มเกษตรกร น้องเนี่ยนะฮะ ว่ายังไม่ได้ของนะครับ ก็สลิปมาว่าโอนไปแล้วนะแต่ฉันยังไม่ได้ของรบกวนคุณโอนเงินคืน ก็ไปลบ ตัวเลขในสลิปนะครับ อันนี้ก็ใช้เทคนิคนะฮะไปลบตัวเลขในสลิปว่าจริงๆโอนมาแค่ 0.01 บาท แต่กลายว่าผู้โอนมา 3,000 5,000 บาท น้องก็เลยต้องโอนเงินคืนให้กับผู้ต้องหาไปซะ ซึ่งวันนี้เราดำเนินการจับกุม ได้แล้วยอดเงินอาจจะไม่ได้สูงมากนักในเคสนี้แต่ประชาชนจะเดือดร้อนลักษณะแบบนี้ เยอะขึ้นเพราะในการปลอมสลิปเงินซึ่งมันก็จะเข้าตามปอาญาด้วยนะครับในความผิดทางปอาญาในการปลอมแปลงเอกสารและพรบคอมด้วยอันนี้ก็ฝากเตือนนะครับว่าเวลา ท่านที่ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูให้เรียบร้อยซึ่งน้องนี่ก็สังเกต 2-3 ครั้งจึงทางแจ้งทางตำรวจทราบและดำเนินการจับกุมในวันนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆตำรวจทุกท่านนะคะที่ดำเนินการจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็วนะคะคือทางเพจของเราเนี่ยเป็นตัวแทนของเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงซึ่งทำมะม่วงออนไลน์มาตั้งแต่ปี 63 ซึ่งเราทำการขายออนไลน์มาเนี่ยกว่าจะเราจะขายได้หรือว่าจะผูกพวกมาได้มันเหนื่อยแล้วเขาติดต่อซื้อมะม่วงมาเนี่ยค่ะซื้อในยอดเงินที่จำนวนสูง2ออเดอร์แต่เวลาที่เราจะส่งของเขาขอยกเลิก1ออเดอร์เขาอ้างว่าไม่มีคนรับของนะคะเขาสั่งให้เพื่อนแล้วพอเราคืนเงินไปแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็ขอยกเลิกอีกออเดอร์หนึ่งอ้างว่าเขาจะรีบเดินทางไปต่างจังหวัดซึ่งจะไม่มีคนรับของเขาก็ให้โอนเงินคืนอีกพอเราโอนเงินคืนคือเราเคยโดนมาแล้วอ่ะเมื่อตอนปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ยแต่ว่าไม่ใช่ผู้ต้องหาคนนี้เราก็รู้สึกแปลกๆก็เลยไปเช็คนะคะพอไปเช็คก็เลยรู้ว่าเนี่ยเขาสลิปปลอมมาค่ะพอสลิปปลอมมาปุ๊บเราก็เลยดำเนินการแจ้งความนะคะพอแจ้งความไปเสร็จเนี่ยผู้ต้องหาได้ใจก็ยังมีการทักมาสั่งซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำพฤติกรรมเดียวกันแต่อีกรอบหนึ่งก็คือให้โอนเงินมาเกินจำนวนนะคะจากยอด 1,100 เป็นยอด 1,700 แล้วให้โอนส่วนต่างคืนอย่างเงี้ยค่ะก็พฤติกรรมคล้ายๆกันคือการให้โอนเงินคืนหรือปลอมสลิปแล้วก็จะโทรเร่งจะทัก inbox แบบรัวๆว่าให้รีบโอนเงินคืนเขาจะต้องมีธุระไปจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเราเป็นคนผิดว่าเราเป็นคนช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพฤติกรรมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาเคยมี สมาชิกในกลุ่มเคยถูกหลอกลักษณะนี้มาบ้างหรือยังครับ
มีอีกเพจหนึ่งโดนแต่ว่าคือเรามีการคุยกันเขาก็บอกว่าเขาได้บอกไปผู้ต้องหาไปว่าคือคนเดียวกันเลยนะคะว่าเป็นสลิปปลอมเขาก็ไม่ได้โอนเงินคืนนะคะแต่ว่าเมื่อปีพ.ศ. 64อะค่ะคือขายมะม่วงนี่แหละโดนไปพฤติกรรมแบบเนี้ยคือเวลาขายเรายิง ad เยอะๆเราไม่มีเวลาเช็คงานหลังบ้านเราไปเช็คทีเดียวตอนที่สำเร็จจากการหมด season มะม่วงแล้วอะค่ะมันเจอไป 8,000 กว่าบาทเราก็มีการคุยกันในทีมว่าถ้าอย่างเงี้ยนะมันผิดปกติแต่พอดีเคสเนี่ยน้องแอดมินเขารับเข้ามาใหม่เขาก็ยังไม่ได้บอกเขาเรื่องนี้ก็เลยโดนไปก่อนในช่วงที่เราโอนเงินคืนอ่ะเรายุ่งกับการแพ็คมะม่วงกับการมะม่วงมันจะร่วงออกจากต้นนะคะก็ต้องรีบขายให้เร็วที่สุดมันก็เลยไม่มีเวลาเช็คก็เลย เสียท่ามิจฉาชีพไป
อยากจะฝากบอกอะไรกับผู้ที่ประกอบการออนไลน์หรือสื่อออนไลน์หรือขายของในออนไลน์
ค่ะก็ถ้าดีที่สุดนะคะการป้องกันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราป้องกันแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไม่เสียท่าหรือว่าเสียหายได้คือถ้าเกิดว่าลูกค้าโอนเงินมานะคะก็ให้สแกนสลิปเพื่อเช็คก่อนว่ามียอดเข้าไหมหรือให้ทำแอปพลิเคชันกับธนาคารดู statement หรือดูยอดเงินเข้าทาง ข้อความอะค่ะเพื่อเป็นการ confirm ว่าเราได้รับเงินแล้วจริงๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราโอนไปแล้วเนี่ยมันยากที่จะได้คืนแล้วเราก็กว่าจะได้กำไรในแต่ละออเดอร์มันก็ เหนื่อยนะคะก็เป็นการป้องกันจะเป็นการที่ดีที่สุดแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าตำรวจไทยมีการ ทำงานแบบรวดเร็วอะค่ะก็คือถ้าเกิดพลาดไปแล้วก็ขอให้ออกมาแจ้งความเพื่อลดพื้นที่ยืนของมิจฉาชีพในสังคมไทยอะค่ะ
ผู้เสียหายไม่แปลกใจเหรอครับว่าสลิปการโอนเนี่ยมีความผิดปกติไหมหรือว่ามันดูแนบเนียนมากเลยฮะ
ดูแนบเนียนค่ะถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่ผิดเลยค่ะเขาใช้บล็อกตัวอักษรอะไรเหมือนกันหมดค่ะ
อืม
คือถ้าเป็นแอดมินเขาจะไม่ได้โอนเงินเข้าแอดมินใช่ไหมคะโอนเงินบัญชีของเจ้าของเพจเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าเงินเข้าจริงหรือไม่จริง